จะเป็นยังไง ถ้า CEO ที่ดูบ้าที่สุดใน Silicon Valley ที่บริหารงานจากโรงนา และผมฟูเหมือนไอน์สไตน์คือผู้อยู่เบื้องหลังหุ้น AI ที่ร้อนแรงที่สุดใน S&P 500 ตอนนี้ นี่คือ Alex Karp CEO ของ Palantir Technology หุ้นตัวนี้ไม่ใช่แค่บริษัทซอฟต์แวร์ธรรมดา แต่มันเริ่มต้นจากการเป็นอาวุธลับของ CIA ซอฟต์แวร์ของเขาถูกใช้ล่าผู้ก่อการร้ายอย่างบินลาเดน และปัจจุบันมันถูกใช้ในสนามรบยูเครน เพื่อวิเคราะห์เป้าหมายแบบเรียลไทม์จุดยืนของเขาชัดเจน คือสนับสนุนชาติตะวันตก ในขณะที่คนอื่นกลัวสงคราม แต่เขาบอกว่าซอฟต์แวร์ของเราทำให้ศัตรูหวาดกลัว และทำไมหุ้น Palantir ถึงพุ่ง คำตอบอยู่ที่การพลิกเกมด้วย 2 กลยุทธ์สำคัญครับ เริ่มจากข้อแรก AIP Bootcamp Karp ใช้กลยุทธ์จัดค่ายฝึกทหาร ให้บริษัททั่วไปลองใช้ AI ของเขา วิธีนี้ทำให้ยอดขายภาคเอกชนพุ่งกระฉูด เปลี่ยนจากแค่ขายรัฐบาลมาขายเอกชนด้วย และข้อ 2 การเข้าสู่ S&P 500 นักวิเคราะห์เคยบอกว่าหุ้นตัวนี้เป็น Black Box ที่จะไม่มีวันทำกำไรได้ แต่คาร์ปพิสูจน์ด้วยงบการเงินที่กำไรต่อเนื่อง จนได้รับเชิญเข้าสู่ดัชนี S&P 500 การันตีว่าพวกเขาคือของจริงโลกการเงินครับ เขาคือข้อพิสูจน์ว่าในตลาดหุ้น บางครั้งเราไม่ต้องการแค่นักธุรกิจใส่สูทแต่ต้องการนักรบที่กล้าเลือกข้าง และกล้าสร้างสิ่งที่คนอื่นไม่กล้าทำและทั้งหมดนี้ก็ทำให้เราต้องกลับมาถามคำถามที่ว่า